สวัสดีครับคุณสมนันท์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณอาทิตย์ครับ
ฮัลโหล
ก็อย่างที่เราเกริ่นกัน
ครับผม
ฮัลโหลได้ได้ยินนะครับผม
ชัดเจนครับฮัลโหลครับชัดเจนครับเริ่มได้เลยครับ
อ๋อโอเคอ่าอย่างที่เราเกริ่นกันเมื่อวานช่วงนี้อาจจะเจอกันบ่อยนิดนึงนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวของตัวของ เอส ซี Asset นะครับ ถ้าเรามองภาพตัวเลข Pre-sale ของ เอส ซี เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเรามองในแง่ของไตรมาสสองเนี่ยคิดว่าตัวเลข Pre-sale จะจบที่ประมาณสัก ห้าพันเจ็ดร้อย ก็จะเห็นว่าติดลบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วถ้าเทียบกับเป้าที่บริษัทมองไว้ว่าอยากได้เกิน หกพัน เนี่ยก็จะต่ำกว่าเป้าที่เขามองไว้นะครับ หลักๆก็ต้องบอกว่าการลดลง year on year เนี่ยก็เกิดจากทั้งตลาดตัวแนวราบแล้วก็ตัว condo แต่ผมอยากจะไฮไลท์ตัวตลาดแนวราบเป็นหลักมากกว่า เพราะว่าจริงๆสถานการณ์บนไตรมาสสองเองเนี่ยเขามีการเปิดโครงการถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ล้านใน เจ็ด โครงการ เพียงแต่ว่าตัวยอด take up rate หรือยอดขายต่อโครงการเนี่ยโดยเฉลี่ยมันได้แค่ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งอันนี้จะเป็นสัญญาณที่มันอาจจะแย่กว่าในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาโดยปกติที่เวลาเปิดโครงการใหม่อาจจะเห็นตัวเลขประมาณแถว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ก็อันนี้เป็นตัวสะท้อนได้เหมือนกันว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเองกำลังซื้อมันก็ดูอ่อนแอลงนะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ cancellation กับ rejection rate นะครับ ถึงแม้ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดล่างจะได้รับผลกระทบตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ในช่วง สองสาม quarter ที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นแล้วว่าในแง่ของตลาดบนเอง แบงก์ก็ concern ในประเด็นเหล่านี้โดยเฉพาะบ้านราคาในช่วง gap ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้าน ก็มีปัญหาของ reject จากแบงก์ออกมาเยอะพอสมควร ซึ่งมันก็เลยกระทบในเรื่องของประเด็นเหล่านี้ด้วย มันก็เลยค่อนข้างมีผลที่ทำให้ในแง่ pre-sale เนี่ยมันเลยดูอ่อนแอลงนะครับ ผ่านไปครึ่งปีจริงๆ pre-sale เนี่ยมันทำได้ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันติดลบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year เทียบกับเป้าทั้งปีเนี่ยมันคิดเป็นประมาณสัก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถามว่าจะฮิตเป้าไหม โดยส่วนตัวมองว่าน่าจะค่อนข้างยาก เราคิดว่าโอกาสที่จะมีdownside เนี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยก็คิดว่าอาจจะพอจะเป็นไปได้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็ต้องบอกว่าในแง่ของ pre-sale ก็น่าจะมีdownside ส่วนในเรื่องของตัว earning ไตรมาสสองเองอ่ะจริงๆอาจจะยังไม่ได้ preview กับเขาแบบชัดเจนเพียงแต่ว่าถ้าเราดูจากสถานการณ์ของตัวยอดยอดขายเองเนี่ยเราก็พยายามจะ predict ยอดโอนเนี่ยก็คิดว่า earning ไตรมาสนี้ถ้าเรามองในแง่ของ operation ปกติก็อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเห็นตัวเลขประมาณแถว สามร้อย ล้านบวกลบ เพียงแต่ว่าอาจจะมีตัว extra gain จากการขายที่ดินให้กับตัวโครงการ joint venture นะครับอาจจะบวกเข้ามาอีกสักร้อยนึงทำให้โดยรวมตัวเลขอาจจะยังเป็นประมาณสัก สี่ร้อย ซึ่งถ้าเกิดเรามองในภาวะปกติของของ เอส ซี เองเนี่ยถ้าเอาเป็นภาวะที่โอเคเนี่ยเราควรจะเห็นกำไรต่อ quarter ประมาณสัก สี่ร้อย กว่า ห้าร้อย บวกลบ ซึ่งถ้าเรามอง quarter นี้เองเนี่ยถ้าเรามองเป็นกำไรปกติมัน สามร้อย สามร้อย บวกลบเนี่ยเอ่อมันก็จะอาจจะยังดูไม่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 ค่อยสูงเท่าไหร่ ก็หลักๆก็เป็นเรื่องของตัวการโอนของแนวราบนี่แหละที่ อาจจะสะท้อนตัวภาพ presale ที่มันอาจจะดูชะลอลง เพราะนั้นภาพของทั้งปีเองเนี่ยเราคงมีการเอาตัวเลขของ earning ลงปีนี้ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจบที่ประมาณสัก สองพัน ล้าน แล้วก็มีการเอาตัวเลขของ target price ลงประมาณสัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือประมาณสัก สามบาทสี่สิบ คิดว่าในช่วงสั้นเองเนี่ยตลาดคงจะ wait and see เพื่อรอสัญญาณของ pre-sale หรือ transfer มันเริ่มกลับมาค่อยเป็นโอกาสในการซื้อ ถึงแม้ในระยะยาวเองเนี่ยในแง่ของเขาเองพยายามจะเติมพอร์ตที่มันเป็น non residential นะครับซึ่ง non residential ของเขาเนี่ยมีหลายส่วนนะมีทั้ง office ที่มีอยู่แล้วมีทั้งโรงแรมที่เริ่ม operate มีทั้ง warehouse แล้วก็ตัว service apartment ที่อเมริกาแต่ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเริ่มเห็นผลแล้วก็พยายามจะ balance เรื่องความเสี่ยงเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงประมาณสักปี สองห้าสองหก เป็นต้นไปทำให้ในช่วงปีเนี้ยกับช่วงปีหน้าช่วงประมาณครึ่งปีแรกปีหน้าเนี่ยมันยังถูก weight ด้วยตัว residential เป็นหลักอยู่ซึ่งแน่นอนว่าสถานการณ์ปัจจุบันเองเนี่ยมันมี uncertainty ค่อนข้างเยอะเราก็เลยคิดว่าเอ่อมันเป็น long term buy เพียงแต่ว่าในช่วงสั้นเองเนี่ยผมคิดว่ายังเป็นภาพของการ wait and see จนกว่าสถานการณ์ของตัว pre-sale กับ transfer เริ่มกลับมาผมถึงมองว่าค่อยเป็นจังหวะที่ accumulate อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ เอส ซี นะครับ
อืมโอ้โหคุณสมนันท์ฟังดูแล้วนี่ไม่ดีเลยนะสำหรับตัว เอส ซี Asset ซึ่งมันสวนกับภาพปีสองปีที่แล้วที่บอกว่าถ้าบ้านเนี่ยให้เน้นบ้าน High End ซึ่ง เอส ซี Asset ก็ไปจับบ้าน High End นี่แหละนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงบ้านระดับล่างนะครับแต่ภาพปีนี้มันมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเลยนะก็คือแบบบ้าน
ใช่ครับ
High End ก็เริ่มได้รับผลกระทบได้นะครับเพราะว่า Take up rate อย่างที่คุณสมนันท์บอก เก้าเปอร์เซ็นต์ เองอะก็คือเปิดมาแล้วแบบโอ้โหขายแทบจะไม่ได้เลยนะนะครับ
ใช่ครับก็ก็ก็อย่างที่คุณอาทิตย์บอกชัดเจนเลยว่าปีสองปีที่ผ่านมาต้องบอกว่า เอส ซี ทำ New High นะในแง่ของตัวกำไรสุทธิมันก็เลยเห็นภาพว่าอ่าตลาดบนไปได้เพียงแต่ว่าพอมันไปได้สักสองปีปีนี้แบงก์คือตัวแปรจริงๆมันอยู่ที่แบงก์เลยครับแบงก์ปีนี้เข้มเข้มจริงๆนะคือเข้มลามลงมาถึงตลาดบนก็กลายเป็นว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะปล่อยกู้
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้พอมันปล่อยกู้ลงมาเหลือ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยบ้าน segment บนซึ่งส่วนใหญ่มันไม่ใช่บ้านหลังแรกอะครับมันจะเป็นบ้านหลังที่สองที่สามเป็นต้นไปพอทุกคนกระชับพอร์ตโดยการปล่อยน้อยลงจริงๆแน่นอนในมุมของลูกค้าเองเขาก็ไม่
อืม
willing ที่จะที่จะ pay อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าทำไมเทรนด์ของตัว cancel กับ reject rate ของของบ้านตลาดบนเนี่ยมันกลับมาเป็น issue ในช่วงสอง quarter สาม quarter ที่ผ่านมาเหมือนกันก็ไม่ได้เจอแค่เขานะ <laughs> จริงๆเจอในหลายๆเจ้าในบ้าน segment บนก็ต้องยอมรับว่าปีนี้อาจจะมองแล้วตลาดแทบจะทุก segment อาจจะได้รับผลกระทบเหมือนๆกันหมดนะครับ
ครับครับอ่ะเท่าที่ฟังคุณสมนันท์บอกว่าให้ wait and see เนี่ยก็แสดงว่าราคาหุ้นณจุดตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมีแนวโน้มลงได้อีกนะ <chuckles>
ก
บนบนคำแนะนำ
็อาจจะมอง <laughs> ใช่ครับผม
อ่ะนะครับ
แต่ในแง่ valuation ก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสักเก้าเท่าเพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าตลาดอาจจะไม่ได้มอง valuation ใน sector นี้เท่าไหร่นะวันนี้คงมองภาพของการที่จะมีจุดที่มัน turning point อะผมคิดว่าตรงนั้นค่อยเป็นโอกาสซะมากกว่า
อืมนะครับอันนี้เห็นด้วยเลยนะครับเพราะว่า valuation นี่คือถูกทั้ง sector นะครับแต่ว่าด้วยภาพของอุตสาหกรรมแล้วก็ภาพของเศรษฐกิจที่มันไม่เอื้อนะครับก็คือ market condition มันไม่ได้เนี่ยนะครับนักลงทุนก็เลยยังไม่ take action กับหุ้นในกลุ่มนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณสมนันท์มากๆนะครับ
ครับ สวัสดีครับผม